กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายครับ พบกับบ้านสวนครับผม มื้อนี้มีเวียกครับ ตื่นแต่เช้า หดพริกครับ หดหมากเผ็ด แม่เพิ่นบอกว่าให้ตื่นมาหดหมากเผ็ดครับมื้อนี้ เบิ่งครับ อุ้ย กำลังสิได้กินแล้วพี่น้อง หม่อนครับ หม่อน หม่อนไหม เอ้ย กำลังสิได้กินแล้ว นี่ครับ เคียบักอึครับ บักอึครับ บักอึ อันนี้ใหญ่แล้วล่ะครับ บักอึก็ได้ สวนก็บ่ได้ใหญ่ปานใดดอกครับ นี่ครับ ก็พอได้อยู่ได้กินครับ สวนก็ได้ นู่น ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่ง ผมพาเลาะเบิ่ง อันนี้เพิ่นก็ไว้เฮ็ดแนวแล้ว นี่ เขาเอิ้นอิหยังก่อนนี่ ผักชีบ่ เม็ดผักชี เออ ผักชี นี่ก็บักหุ่งครับ ปลูกบักหุ่งหลายครับ บักหุ่งก็หลายอยู่ พู้น แถวนั้นก็มี นี่บักหุ่ง มีคือกันครับแถวนี้ อันนี้ก็บักอึหน่วยใหญ่ๆ เลยนี่ นี่ พู้น โอ้ย ใหญ่ส่ำใดล่ะ ส่ำนี้แหละครับ หน่วยเดียว นี่แหละครับ เบิดมื้อเบิดเว็นก็อยู่แบบนี้แหละ คักอยู่ เดี๋ยวหาหยังมาปลูกอีกก่อนพี่น้อง เอาแบบหลากหลายอันแนวปลูกนะครับ ปลูกแต่อันเดียวก็เบื่อ ยังบ่ได้ลองอันอื่นอยู่ นี่ครับ บักพริกเพิ่น อันนี้ก็ผักหยังเพิ่นบุอันนี้ หน่อไม้ฝรั่งเพิ่นอยู่ไสบัดนี้ ตายเบิดแล้วบ่ครับ ทางใต้ครับอันนี้ โอ้ย ถ้ามีเสียงขี้มูกก็ขอโทษด้วยครับ หวัดครับ แพ้พัดลม นี่ก็สวนข้างใต้ครับ เป็นขั้นไดเพิ่นเฮ็ดไว้ แต่เพิ่นก็ใช้หม่องนี้หลายกว่าครับ ใช้สวนข้างเทิง เบิ่งพระอาทิตย์แหน่ครับพี่น้อง จำหลังคาเลย ยามเช้าครับ ยามเช้า บรรยากาศยามเช้า โอ้ย สุดยอด มาเบิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งข้างหลังบ้านครับ นี่ครับ อาจจะบ่เห็นชัด เดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่ง เดี๋ยวจะไปย้ายไดก่อน ย้ายไดก่อนพี่น้อง นี่ ย้ายมันก่อนครับ โอ้ ผมอยู่นี่ก็ทันได้หดอยู่ ไปครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่ง เดี๋ยวพาทัวร์บรรยากาศแถวบ้านบัดนี้ ขึ้นไปเลยครับ ทางนี้ล่ะ บ่ต้องห่วงเนาะ นี่ เห็นบ่ครับ บ่อปลา อยู่นี่นะครับ บ่อปลาอยู่หลังบ้าน เห็นบ่ คือสิเห็นอยู่ละ อยู่แล้วเนาะ พู้น น่ะ อันนี้คนแถวบ้านครับ หาเกี่ยวหญ้า หาดูดน้ำใส่นาครับ นี่บรรยากาศหลังบ้านครับ เป็นทุ่งนาครับ อันนี้ก็สาปลาเขาครับ อันนี้ของเขา อันนี้ก็คือกันครับ หนองนี่ เดี๋ยวบ่เห็นครับ บ้านฝรั่งครับพุ้น อยู่ไกลๆ พุ้น พุ้นละ พุ้น แม่นเบิดละ ของเพิ่นล่ะ บ่แม่นของผมเด้ พู้น บ้านเพิ่นละยิ่งใหญ่ ใหญ่โตแท้ จักมาอยู่อยู่บ่บุ มีแต่คนไทยนี่ล่ะ สร้างไว้แล้วก็จักหนีไปไส นี่ กอหน่อไม้ก็สุดยอด นี่ครับ อันนี้ก็สระปลาเพิ่นครับ อันนี้ของเพิ่น ลุงกะล็อกเพิ่นมาแล้ว โอ้ มาแต่เช้าแท้ ลุงเพิ่น นี่นะครับ ผู้ติดตามกัน ผู้นี้แหละครับ เบิ่งผมอยู่ตลอด ไปครับ กลับบ้าน แบบบ่ได้พามาทัวร์หยังหลายครับมื้อนี้ เดี๋ยวจะพาขึ้นสวนยางครับ แลงๆ ก่อน บ่ายๆ พุ้นละ นี่หากัน 6 โมง 7 โมงนี่แหละครับ ซิวๆ ครับมื้อนี้ จักสิเฮ็ดหยัง ตัดไม้เท่านั้นตั๊วครับมื้อนี้ ฮ้านกกบักม่วง ฮ้านง่ามัน ง่ามัน ง่ากกบักม่วงหรือว่าง่ามันล่ะบัดนี้ โอ้ย ก๋วยเตี๋ยวยังเลือกเส้น แต่ถ้าอยากได้คนขี้เล่น ต้องเลือกไข่ นั่นเนี่ย จัดไปหนึ่งมุกครับผม เห็นสาวๆ แล้วบ่ได้เด้ ปากจังหมาโลด คำตลกนี่จักมาแต่ไสแล้วในหัวนี่ <laughs> เดี๋ยวพาทัวร์รอบบ้านก่อน บาดทีเดียว เอ้ย นี่ก็เฮือนเก่าครับ นี่เฮือนเก่า ว่าสิเฮ็ดเฮือนครัวครับ มันก็ทีแรกของตาครับ ตาเพิ่นสิออกย้ายจากบ้านหลังนี้มาอยู่หลังนี้ แต่สรุปเฮ็ดบ่แล้วครับ <laughs> จบเฮเลย อันนี้ก็เพิ่งตัดไปตอนวันอังคารครับ ว่าสิเฮ็ดขัว ขัวข้ามคลองเมื่อกี้นะ ที่เฮาขึ้น ที่ผมพาขึ้นไปเบิ่งเมื่อกี้แหละ มันจะมีคลองอยู่ข้างเทิง นี่แหละครับ ตัดเฮ็ดขัวครับ อันนี้เพิ่นว่ามันยาวเติบ เดี๋ยวสิตัดอันนี้นำครับ อันนี้ นี่ครับ ง่านี่ ง่าตรงๆ นี่ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว นี่แหละครับผม นี่ ลุงจ่อย ลุงจ่อยมาแล้ว เบิ่งลุงจ่อยหั่น โตอ้วนอ้วน อันนี้ก็ นี่ อยากให้เบิ่ง สนามซ้อมบอลผมเด้นี่ <laughs> แม่นเบิดแล้วครับ นี่สนามซ้อมบอล แลงๆ มาก็เตะบอลอยู่นี่นะครับ มื้อใดบ่ได้ซ้อมบอลก็เตะฝึกความคล่องตัวอยู่นี่แหละ เอาอยู่ผู้เดียวอยู่นี่นะครับ ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่าง <laughs> ผมบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ บอลก็บ่ได้ซ้อมแหม สิให้เฮ็ดหยัง เฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเลยเนาะ แต่บ่ได้ซ้อมเช้าแลงนะครับ บางเทื่อก็ไปแล่นมา แล่นมาค่อยมาซ้อมครับ เอาฟิตเอากำลังจักหน่อย บางเทื่อก็เตะเลย ยืดยืดยืด แป๊บเดียวก็เตะเลย ชมพู่ครับ <laughs> ส่ำนี่ล่ะ บ่สุกจ้อย เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วพี่น้อง บ่มีหมากหยังให้กินแล้ว โอ้ ข่อยเจ็บก้นข่อยเด้ ข่อยมื่น ฮะ ถ่ายเอาแถวนี้ละ เขาเรียกว่าทำคลิป <laughs> ไปแล้วบ่ หดอันนี้ มะเพ็ดนี่ เออ จักเพิ่นลงไปปุอันมะฮุ่งนะมา เพิ่นเว้าอยู่ เพิ่นให้มาหดอันนี้ให้ <laughs> เออ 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 เดี๋ยวขึ้นไปหาให้ก่อน เดี๋ยวหาปากกากับกระดาษให้เพิ่นก่อน เออ โอ้ ตาย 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 ครับ พาทัวร์ในบ้านนำ ในบ้านก็บ่มีหยังหรอก โอ้ย ในวันที่ใจมืดมน ที่ชีวิตหลงทางมาไกล ในวันที่ใจวุ่นวาย จะมาคิดถึงบ้านบ่อยๆ จากมาตั้งนานไกลแสนไกล เมื่อความฝันจะเป็นจริง เรื่องที่ฝันใฝ่มีจริง เข้าใจว่าคนทุกคนย่อมมีเหตุผลของการเดินทาง มาครับพี่น้อง เปิดในเฮือน เปิดในเฮือนมื้อนี้ นี่ บ่อยากสิพากย์เลย สมุดหนังสือที่เรียนมา 5 ปีครับ ปีนี้สิเข้าปีที่ 6 แล้ว มีกับกระดาษรายงาน เป็นไมนด์แมปปิ้ง สมุดอยู่ไสน้อบาดนี้ นี่ เจอแล้ว ปิดกึบไว้ครับบาดนี้ โอ้ย โอ้ย คือบ่เข้า โอ้ย แล้วก็ปิดยากปิดซ่า สมุดข่อย จักเรียนภาษาหยังดอกนี่ ไปให้เพิ่นก่อน จักออกบ่ล่ะปากกา โอ้ เจ็บก้นเด้ ไปย่างลงอันนั้นมันมือซ้ำ ไปใส่แหละ คุณจ้อย ห่วย นี่ ไปแล้วครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปย้ายไดก่อน ย้ายน้ำก่อน ส่ำกับพามาเปิดบ้านครับมื้อนี้ นี่ หุ่งอีกแล้ว นี่ ต้นกล้วยต้นหยังก็มีเบิดครับ บักหุ่ง บักหุ่งหลายครับ ต้นมะลิก็มีครับ นี่ครับ ต้นดอกมะลิ นี่ <laughs> นี่ต้นดอกมะลิ แม่นเลยครับนี่ ใบมันนี่ อันนี้ก็บักกูด บักนาว นี่ ดอกพุด สนามซ้อมบอลมินิ น้อยโพดครับ ตอนยังน้อยนี่ โอ้ย แล่นหูไหม้ตับไหม้พุ้นละครับ เล่นเตะบอลนำหมู่กันนี่ โอ้ย คักขนาดเลย ไปย้ายนี่ก่อน จักเพิ่นหดฮอดไสแล้ว เอ้า กล้องผมนี่คือบ่นั่นล่ะ หดแล้วหม่องนี้ พี้เลยครับบัดนี้ มาพี้เลย นี่ กกหมากกะทันใหญ่ครับอันนี้ อยู่นำหลายปีแล้วล่ะครับ กกนี่ ใหญ่ ใหญ่อีหลี จักสักปีแล้ว เอาเป็นว่าครับ คลิปนี้กะส่ำนี้เนาะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันครับ เดี๋ยวสิขึ้นไปจอบสวนยาง สวนยางก็ตัดหญ้าเรียบร้อยหมดแล้วครับ ไปเบิ่งว่ามันเป็นหยังหลายบ่ <laughs> เบิ่งหญ้า มีเป็นห่วงหญ้าเด้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ